สวัสดีครับผมนายอภิสิทธิ์ชีพละไมอดีตกำนันตำบลแม่จันวันนี้ก็มาสำรวจเขตป่าอภัยทานนะครับชาวบ้านเรียกดอยพระบาทนะครับพื้นที่ทั้งหมด หกพันยี่สิบสอง ไร่นะครับก็มาร่วมสำรวจแนวเขตในวันนี้นะครับก็ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ชาวบ้านเห็นด้วยนะครับประชาคมเรียบร้อยนะครับในตำบลแม่จันเนี่ยมีป่าที่เรารักษาโดยกรณีพิเศษไว้ถึงจะอยู่ในเขตรักษาพันธุ์ก็ประสานกันทางเขตหรือทางหัวหน้าเขตนะครับเ, เรียบร้อยดีนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ
แกตนียนอไปชาดโพดลีป้าดกำลาลอลีเดผู้ใหญ่ซอเดผู้ช่วยถึงเนี่ยติญาก็จัดเออสารตนียาถึงเนี่ยติญาประเทศละเกผู้ใหญ่ผู้ช่วยเดี๋ยวผู้ว่าโพลีเอาไว้บักว่าช่วยได้เว็บสับกาลีนอประมาณปีละจีวันไหนก็ไปแค่ฮาลาตบลอบลอบลอเดตาลอไปคอเนี่ยอะไรนี่คูกโทคีชีคีไลก็บักว่าโกดพอดีดโพซาดมูดควานอดฮอกโคจากปีจากเจ้าจากโลจานอดก็เวตัทิจาตาตอจากโกดุโกกาลอถึงเนี่ยติญาเนี่ยก็บักว่าโกดปูดเวโกดุโกกาปูเวดสับกาลอมาปีละจีวันถึงเนี่ยติญานอลอดเฮตอเกโพลีดตตตตสาดอลฮอกโคเวเมตเลวันมีอาดปปลาไว้บ้ามอ บักว่ายันลอดตาพุทธลีก็ดปปาเนี่ยว่าเดี๋ยวพี่ตัดเปลือดมีโอลเดี๋ยวปูปัญญาเดลาตักเรปูปัญญาเดโอเกโอวาบ้าเว
ปาชาได้ปกมาดีซอเลโพลีเลคีเลลากวนนอกเกมอประมาณนี้เชอตลอเลตักเลเลปาคาเนี่ยหมอซีโกกา เลตักวเลกปะโพตโกกวาตโกมาตโกอาตโกมีมาตโกอาตโกอันนี้ยีตาโพตาลีเนี่ยเวกลอจาปปะคาเนี่ยลอลุปะคาเนี่ยลอวิลาเนี่ยบักก็ใช่บักก็ใช่โกโกดิโกกาลาแต่โพตาลีแต่ปะดูว่าว่าวิลาเนี่ยปะดูว่าว่ามีกว่าช่วยเจอว่าก็เดปมาเจเจบักก็ใช่เจว่าแค่แล้วก็กาลาดนุลามตาเดดูโพตัวโพ ตาโอปัสุปัสะบามาโกอโกแค่ละก็ดูโพตัวโพแล้วเดเทเดปะกลูเจสวะปะพ่อปะนาบะเอลอตาปะก็เจลคีไม่ได้ลอตาวันนี้ตะเกตาลอชีลอเดเกตายียพาเดตะเกตามือตับตับมือตาตโพวะ ออดออไม่เซมาอออดกตออดกตอแล้วเนี่ยภาษาพ่อไม่เลยเนี่ยพุทธเลยคือออดโอละมา
สำหรับวันนี้เนี่ยภารกิจของพวกเรานะครับซึ่งก็คือการเดินลาดตระเวนเราลาดตระเวนกลับมาอีกรอบนึงในการลาดตระเวนเนี่ยลาดตระเวนในที่นี้คือพื้นที่ป่า หกพันยี่สิบสอง ไร่เขตอภัยทานวันนี้เนี่ยเรามาลาดตระเวนพื้นที่ หกพันยี่สิบสอง ไร่คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราได้ได้ทำร่วมกับเจ้าหน้าที่ได้ทำไว้แล้วแล้ววันนี้เนี่ยผมมาสำรวจกับทีมงานวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนเดิมนะครับชรบผู้ช่วยทีมงานคณะกรรมการหมู่บ้านซึ่งเห็นผลจริงๆทั้งร่องรอยสัตว์ป่าไก่ป่าไก่ฟ้าเก้งกวางหมูป่าตอนนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่เขตอภัยทานตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งซึ่งในความเป็นจริงมันขัดแย้งเสมอว่าชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยเข้าป่าผิดอยู่แล้วคุณเข้าป่ามันผิด คนเฒ่าคนแก่เขามองถ้าเฉพาะเจ้าหน้าที่กำลังของเขามีอยู่แค่นั้นเขาจะช่วยป่าผืนนี้หรือสัตว์ป่าได้อย่างไรทำไมไม่เอาเสียงชาวบ้านเข้ามาให้ชาวบ้านช่วยดูแลนั่นคือเป็นที่มาที่ไปว่าเราดูแลกันได้ขนาดนี้แล้วก็พ่อแม่เราทำไว้ในส่วนของผมเนี่ยผมเป็นผู้ใหญ่บ้านรับหน้าที่ได้แค่ปีกว่าๆซึ่งผมเห็นผลจริงๆในอนาคตข้างหน้าถ้าเรามีสัตว์ป่ากลับมาอยู่ในพื้นที่ที่เรากันแล้วเด็กมาเรียนรู้เอาลูกๆหลานๆเด็กเนอร์เซอรี่เด็กอนุบาลเด็กป หนึ่ง ป สอง โรงเรียนเข้ามาดิศึกษาเดินป่าธรรมชาติหมู่บ้านของเราก็อยู่ข้างหน้าแล้วมันมีสัญญาณโทรศัพท์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สื่ออะไรต่างๆสามารถไลฟ์สดอะไรต่างๆได้ ลงไปตรงนี้รถก็มารับเราได้แล้วดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆมันวัดผลได้ที่เราเดินสำรวจมากกว่านั้นคือไม่ใช่แค่สัตว์ป่า พืชพันธุ์ธรรมชาตินักวรรณศาสตร์อะไรต่างๆลองมาดูสิมันมันมันสวยงามไปหมดดังนั้นสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือว่าเราจะดูแลกันต่อไปแล้วผมขอความร่วมมือชาวบ้านทุกคนแล้วก็เช่นเดียวกันทั้งคนอื่นคนไกลอะไรต่างๆมาดูเข้ามาเขตปั๊บ เห็นสัญลักษณ์บนต้นไม้สัญลักษณ์สีแดงนั่นคือว่าภายในเขตคือห้ามล่าเด็ดขาดนั่นคือสัตว์ป่าแต่ว่าในส่วนของหน่อมงหน่อไม้อะไรต่างๆนั่นคือโอเคนั่นคือเราสามารถหากินกันได้คนเฒ่าแก่เขาบอกว่าในภาษากะเหรี่ยงเนี่ยเขาก็บอกชัดเจนว่าคือเหมือนกับเราครับเราเราต้องการมีบ้านเราก็เช่นเดียวกันสัตว์ป่าเขาก็ต้องการมีบ้าน ดังนั้นคือทุกคนต้องการมีบ้านแล้วก็เนี่ยจุดประสงค์หลักๆที่สุดคืออยากให้ สัตว์ป่าเนี่ยกลับมามีบ้าน ในฐานะผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งก็อยากจะต่อยอดจากคนเฒ่าคนแก่ของโครงการนี้แล้วก็จะขอความร่วมมือจริงๆแล้วก็ทั้งชาวบ้านหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่โดยตรงให้เข้าใจพวกเรา เราก็จะทำหน้าที่แล้วก็ขอให้ท่านเข้ามาช่วยเสริมเราแล้วก็ชาวบ้านก็เช่นเดียวกันในส่วนทีมงานคณะกรรมการหมู่บ้านคนเฒ่าคนแก่พวกเราผู้ใหญ่ที่ยังอยู่ทุกวันนี้ที่แต่ละท่านได้คุยไปทั้งภาษากะเหรี่ยงทั้งอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะอยู่กับพวกเราต่อไปนะครับเพราะผมจะขอความร่วมมืออย่างนั้นหลังจากนี้เนี่ยพอผมสำรวจรายเสร็จพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยผมจะทำเป็นลายลักษณ์อักษรเขียนเป็นว่าวัตถุประสงค์ตั้งแต่ต้นเริ่มยังไงผมจะเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อที่ว่าหลังจากสมมุติว่าผมไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านละผมไม่ได้เป็นมีหน้าที่ในการควบคุมหมู่บ้านกับจัดการหมู่บ้านแล้วหนังสือเล่มนี้หลักฐานเล่มนี้วิดีโอนี้จะอยู่ต่อไปแล้วก็หวังว่าคนที่สืบทอดหลังจากผมเขาก็จะยึดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บไว้ต่อไปนะครับนี่คือป่านี่คือบ้านเราพวกเราบ้านอยู่แค่ตรงนี้ เสร็จบ้านอนาคตข้างหน้าเนี่ยกล้อทอเนี่ยจะเป็นเมืองเมืองแล้วถ้าป่าอยู่กับ เมืองคนอยู่กับป่า ผมว่าน่าจะสวยงามมากๆนะครับก็ขอฝากขอฝากนะครับก็อยากให้ทุกคนตรงนั้น ร่วมกัน ขอบคุณครับตับลือ